สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านชั้นเดียวนะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านเปล่าชั้นเดียวค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด สาม งานค่ะ มีบ้านเลขที่เรียบร้อยนะคะ อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสี่ทับสอง หมู่ สอง ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เป็นบ้านเปล่าที่ดินโฉนดนสสี่จนะคะ สองงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา พื้นที่กว้างสามารถทำประโยชน์ใช้สอยได้นะคะ บรรยากาศพื้นที่โดยรอบร่มรื่นค่ะ มีต้นไม้ด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยค่ะ มีพื้นที่ว่างนะคะ ตรงโซนหน้าบ้านสามารถต่อเติมทำโรงรถ หรือว่าจะเอาศาลามาตั้งไว้นั่งเล่นนะคะ ลงสวนลงต้นไม้ได้สบายเลยนะคะ พื้นที่กว้างๆ ราคาประหยัดค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท บ้านพร้อมที่ดินพร้อมเข้าพักได้เลยนะคะ แต่เป็นบ้านเปล่าค่ะ สนใจนัดชมก่อนนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อเจ้าของบ้านโดยตรงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ